แย่ หอยตัวน้อยตัวนิด หอยตัวน้อยตัวนิด หอยมีฤทธิ์นาดูยูฮูยูฮู ฮะอยากรู้ใช่ไหมล่ะว่าหอยที่ว่านี่มันมีฤทธิ์ยังไงวะ <laughs> มันก็ cover มาจากมดตัวน้อยตัวนิดนะคะ หอยที่ว่านี้นะคะก็เป็นหอยสำหรับผู้หญิง อืม และตรงหอยนะแน่นอนนะมันเป็นเมือกๆด้วยอ่ะอยากรู้ใช่ไหมโอ้ยมีทั้งหอยทั้งเมือกมันหอยอะไรวะ ก็ไม่ได้อย่างที่คุณผู้ชายคิดกันนะคะ อืมแต่คุณผู้ชายเขาก็จะมีหอยโปรดปรานของเขา หอยประจำของเขาเลย อืม มันจะเป็นหอยนางรมใช่ปะช่วยโดบๆแต่ตัวนี้นะคะเป็นเมือกค่ะ เมือกเมือกเมือกจากหอย <laughs> ก็คือเมือกหอยทากนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นที่นิยมกัน จากเกาหลีนะคะ ญี่ปุ่นเขาจะใช้หอยทากตัวเป็นๆเลยนะนะไปเปิดดูใน YouTube มันก็จะไต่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 มันช่วยให้หน้ากระชับนะคะว่าตัวหอยทากนี่มันก็จะมีเมือกเนาะเราฟังแล้วก็ขยักขยงดูแล้วเราก็แบบดื้อๆยังไงก็ไม่รู้ คราวนี้มันมีนวัตกรรมใหม่ค่ะ ที่ สามารถให้คุณใช้ได้อย่างไม่ต้องแบบขยักขยงเมื่อวานนี้เป็นที่ฮือฮาในอินเทอร์เน็ตมากเลย คือน้ำก็ไปคุยกับเจ๊ชวนให้เจ๊เขาใช้นะคะ เจ๊แกก็บอกว่าโอ๊ยไม่กล้าใช้หรอกมันขยักขยงเออ ซึ่งน้ำก็บอกว่าถ้านึกเป็นตัวมันก็ขยักขยงเหมือนกัน แต่นี่ค่ะนวัตกรรมใหม่นะคะ มันเป็นเอ่อ BabybSnail อืมเดี๋ยวเออมันเป็น BabybSnail นะคะ ซึ่งเอ่อมันเป็นเอ่อสินค้านำเข้าจากเกาหลีนะคะ เป็นเอ่อ สกัดจากเมือกหอยทากนะคะ ซึ่งเมือกหอยทากเนี่ยนะคะ คือเท่าที่น้ำได้ศึกษาดูนะ เมือกหอยทากเนี่ย มันมีส่วนผสมของอิลาสตินเต็มๆเลยนะในเมือกอะ่ะ เออ นะคะ แล้วก็ ตรงนี้จะช่วยยกกระชับด้วยนะคะ แน่นอนค่ะเอ่ออันนี้ไม่มีภาษาไทยบอกนะคะ ก็แปลไม่ออกเหมือนกันก็ไม่ใช่คนเกาหลี แต่ข้างในมีนี่ค่ะ มีมีใบกำกับภาษาไทยนะคะ อันนี้นี่เขาบอกว่ามันช่วยในเรื่องของความ เอ่อให้เราดูอ่อนกว่าวัยนะคะ แล้วก็ รักษาน้ำในชั้นผิวของเรานะคะ แน่นอนว่าถ้าเกิดผิวหน้าชุ่มชื่นนะคะ เอ่อเรามี มันมีส่วนผสมอะที่น้ำเป็นน้ำนะคะ ช่วยในเรื่องของเอ่อฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ และแบคทีเรียแน่นอนมี เป็นตัวที่ทำให้เกิดสิวเลยนะคะ เพราะสิวส่วนมากจะเกิดจากเชื้อแบคทีเรียจ้านะคะ ตัวนี้ช่วยได้แล้วก็ลดเอ่อริ้วรอยแล้วก็ฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ช่วยการเกิด เม็ดสีเมลานินนี่ก็จะการอะไรอะโดนแสงแดดปุ๊บเนี่ยนะมันก็จะเป็นฝ้าเป็นกระใช่ไหมคะ ตัวนี้จะช่วยลดเม็ดสีเมลานินของเราด้วยนะคะ มันก็จะไม่ดำนั่นเอง แล้วก็ช่วยให้หน้าได้รูปมากขึ้นอืมแน่นอนค่ะหน้ามันก็จะเป็น V shape เวลาใช้ก็จะตบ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 อะไรประมาณนี้นะคะ ตอนนี้มาดูในกล่องกันเลยดีกว่า นี่ นี่ในกล่องเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ขนาด ห้าสิบ มิลลิกรัม เขาเรียกกันมิลลิกรัมหรือเปล่า เออ นั่นแหละ เอ็ม แอล ห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ นี่ค่ะ น่ารักมากเลย อืม นะคะ นี่ เปิดมาจ้า งงมากเลย มันไม่ใช่เปิดมาปุ๊บแล้วคุณควักแล้วคุณทาแล้วได้เลยนะ มันไม่ใช่นะคะ อืม นี่ค่ะ เขาจะใช้วิธีการบีบอย่างนี้ อี อี อุ้ย โอ้ย เยอะ เออ มันก็จะออกมา อืม อย่างนี้นะคะ เอ่อ ทดสอบให้ดูนะคะ แน่นอนค่ะว่ามันจะมีความหนืดเห็นไหมคะ หนืดมากเลย ซึ่งเขาบอกว่าทากลางวันได้ เออ แต่ว่าน้ำไม่ทากลางวันนะ เพราะว่า เออ เวลาทากลางวันเนี่ยน้ำว่ามันกลางวันสภาพ เอ่อ อากาศบ้านเรามันร้อนอะ ร้อนแล้วน้ำก็ว่ามันก็ ก็เหนอะอะเนาะ เออ เหมาะที่จะทากลางคืนมากกว่านะคะ ทากลางคืนแล้วก็ตื่นเช้ามา มันก็จะดูหน้าแล้วก็จะฟูแล้วก็จะเด้งขึ้น นี่เห็นไหมคะ จะหนืด นี่ นี่คือความ ความหนืดของมันนะคะ นี่จ้า เหนียวเหนียวขาวขาวข้นๆ แต่อย่าคิดลึกนะจ๊ะ มันเป็นเมือกหอยทากนะ อืม อะไรประมาณนี้นะคะ ก็กลิ่นก็ อืม ไม่เหม็นนะคะ หอมอ่อนๆนะคะ นี่ แล้วเวลาใช้อ่ะ เราจะตบ ตบ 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 นะคะ ยิ่งตบยิ่งเด้งจ้า เออ ยิ่งใช้ก็ยิ่งใสนะคะ มันก็เป็นพวกตัวเดียวกับ เอ่อ Snail Snail White นะคะ ที่กล่องขาวๆที่ดาราใช้กัน แต่ตัวนี้เป็นตัวใหม่ค่ะ นะคะ ปิดแหละ อันนี้สามารถใช้ได้ทุกวันนะคะ ใช้ได้ทุกคืน เพราะว่ามันไม่ใช่เหมือนพวกมาร์คที่มาร์คแค่อาทิตย์ละสองครั้งหรือสามครั้ง ถ้ามาร์คพวกนั้นจะเป็นมาร์คแบบว่าผลัดเซลล์ผิวนะคะ ซึ่งเขาจะไม่ไม่แนะนำให้ใช้ทุกคืน แต่อันนี้ทุกคืนได้นะคะ BabybSnail นะจ๊ะ อืม มันก็คือหอยนะคะ เป็นเมือกหอยของน้ำที่โปรดปรานมากเลย เอาละค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมคลิปนี้นะคะ ก็ไปหาซื้อกันดูเนาะ อืม นี่ วันนี้เราก็ใบ้หวยด้วย อืม อัด YouTube แล้วใบ้หวยด้วย มันเลขอะไรก็ เนี่ย ก็ไปหาซื้อกันเองนะ ถูกไว้อย่าลืมมาแบ่งกันบ้างนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย เย้